สวัสดีครับ วันนี้พี่โทนี่อยู่ที่ตลาดเก่านะครับ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าเก่านะครับ สาขาตลาดเก่านะอันน่าจะเป็นสาขาแรกดั้งเดิมนะครับ ตอนนี้ร้านก็ย้ายมาอยู่ด้านบนแล้วบรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่พี่โทนี่ให้ดู วันนี้เมนูเกาเหลานะครับ เกาเหลาเป็ดนะครับ รวมนะน่องนะครับ มาตีนเป็ดนะครับ แล้วก็ปากเป็ดนะครับ อยากกิน อยากกินก็ลุยนะครับอ่ะแทบไม่ต้องปรุงเลยนะครับ อร่อยและหวานหวานต้นตำรับจริงๆเดี๋ยวชิมให้ดู นุ่มนะ นุ่ม ขอตีนเป็ดหน่อย นี่ ตีนเป็ดจริงๆนะครับ อืมเปื่อยกำลังดี อย่าลืมนะครับ แวะมาร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดในตำนานตลาดเก่านะครับ ของดีจังหวัดกระบี่ อยู่ อยู่เข้าซอยมานิดนึงนะครับนะเดี๋ยวพี่โทนี่จะแนะนำไว้ให้ว่าจุดไหนนะครับปักหมุดไว้ให้ โอเคนะครับ